สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
DFJ นะครับ ก็อยู่ในรายการคุยครัวแตก
คุยครัวแตก
ฮะ
คุยครัวแตกไง
หูดีๆนะ
สวัสดีครับ ผม CHECHIN พิชัยบุสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับปั้นจักรชัยครับ
สวัสดีครับออนเซ็นเกียรติภูมิครับผม
ครับผมก็ ผมไม่รู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไรนะครับ ผมรู้แค่มี
นี่
ไอ้ไอ้ถ่านเนี่ย
แต่ผมรู้เมื่อก่อนผมกินบ่อยด้วยอันเนี้ย
หมายถึงกินขนม
กินอันเนี้ยแหละ
<laughs> กินอันนี้
หนักด้วยหนักด้วย
สรุปก็คือต้องทำอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่วันนี้เราทำอาหารกัน
แล้ว แล้วคือให้ผมทำอะไรครับ
เชลองอ่ะเชดูเอารอบๆเนี่ยมีกระทะแบบนั้นเชคิดว่าทำอะไร
มันมีข้าวโพด
ทาโกยากิครับ
เฮ้ยเออทาโกยากิอ่ะ
ทาทาโกยากิครับ ใช่ผมคิดว่าผมเป็นทาโกยากิ
ให้พี่ดิวพูดพี่ดิววันนี้จะทำอะไร
วันนี้โจทย์แรกของเราคือ
ทาโกยากิ อ่า
ขนมครกทรงเครื่อง
ครกส่งเครื่อง
ส่งเครื่องด้วย
ใช่
แล้วผม
แต่
มีกฎมีอะไรไหมครับคือไม่สามารถเปิดได้นะ
ไม่เปิดอะไรก็ไม่ได้ต้องมีความ
ใช้ความรู้ที่มีอยู่
ใช้ใช่ปัญญาที่เรามี
จบสิ้นแล้วพี่
ผมจะพูดให้นะคือตอนแรกอะตอนแรกผมรู้ว่าจะอัดรายการใช่ไหมเมื่อคืนผมรู้เมื่อคืนใช่ไหมผมก็บอกว่าพี่ทิวไปซื้อของอะผมอยากไปด้วยผมบอกผมอยากรู้เอยอยากรู้อะไรวะวัตถุดิบเผื่อจะได้รู้ว่าคร่าวๆว่าจะเป็นเมนูอะไรสรุปผมตื่นมาทุกคนไปกันหมดแล้วคือพี่ดิวกับพี่แจมมาหมดแล้วก็คือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วผมก็ตื่นมาแล้วก็เจออุปกรณ์นี้
อืม
อ่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
ข้างหน้าก็จะมี
มีช้อน
มีเขียงครับมีเขียงมีเขียง
โอ้ยและเขียงใหม่ด้วยแกะสติกเกอร์ก่อน
ยังไหน
มีใย
โอ้โห
มีใยของข้าวโพด
อ่ะเรามีข้าวโพดนะครับสองเขาเรียกว่าสองอะไรวะ
สองฝัก
สองฝัก
เพื่อเพิ่ม
เผือกหนึ่งหัวครับต้นหอมครับ
ต้นหญ้า
เออ
เขาบอกว่าเขาต้นหญ้าเนี่ยอร่อยแล้วกินให้ดู
หม้อหม้ออะไรอะ
นะครับแล้วก็จะมีเอ่อมีแป้งข้าวเจ้านะครับแล้วก็
แป้งข้าวเหนียว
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 อืม
แล้วก็มีเกลือ
อ่า
มีน้ำตาลมีทิชชู่อร่อยเลย
มีกะทิสดใช่ป่าวะใช่
กะทิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Two hours later.
ครับผมก็ต่อไปเราจะทำอะไรครับออนเซ็น
ต่อไปเราทำการผสมแป้งเฮ้ยผสมเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะกะทิอ่า
เรา แบ่งหน้าที่กัน
ทำ
ก่อนก่อนจะทำถามก่อนเคยทำกับข้าว
ก็
เออ
เคยครับ
เคยเคยครับ
ทำอะไร
อะไรนะทำอาหารพื้นบ้านเลย
มาม่า
ไม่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 มาม่าโอ้โหอันนั้นพื้นบ้านยัง
พื้นบ้าน
สปาเกตตี้ปะ
สปาเกตตี้
ยากสุด
เฮ้ยก็ได้อยู่อ่ะเช
พอๆกับมาม่า
โอ้โหจอผักกาดนี่ยากสุดละ
อ่าเอาอันนี้ก็อาหารเหนือ
ของผมก็เคยนะครับเคยดูแม่ทำอยู่
อันนี้คือเราเริ่มตั้งแต่ก่อก่อฐานเลยเหรอ
ใช่
เราแบ่งหน้าที่กันก่อน
จะเอาอะไรก่อนคิดว่าจะทำอะไรก่อน
ต้องทำแป้งก่อน
อ่ะ
เขาเห็นรูปสำเร็จหรือยัง
แบ่งหน้าที่จะพูดไป
เออต้องแบ่งหน้าที่ดีกว่า
เออ
เอาเซน พี่ว่าเดี๋ยวพี่อ่ะจะพี่เป็นคนแบบว่า พี่เป็นคนเสียสละไง แต่พี่จะหั่นข้าวโพดเองเอาเซนก่อไฟ
เอาเซนเพิ่งไปลูกเสือมาใช่ปะ
เออเอาเซนไปลูกเสือมา
นี่
เฮ้ยก่อไฟเลยเมื่อคืนเมื่อคืน
นี่ก่อไฟ
ก่อไฟ
ละเมอก่อไฟเลย
เมื่อวานเอาเซนนะครับละเมอครับอยู่ดีพวกผมนอนอยู่เยี่ยมนะ
เป่าเป่า
เป่าเป่า
อ๋อซ้อมตั้งแต่เมื่อคืนไง
ซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อม
ซ้อม
รู้งาน
ซ้อม
เรากลับมาที่แป้งของเรานะครับ ไม่รู้จริงเลยนะสาระเลย
มามามา
อันนี้น่าจะต้องใส่เยอะกว่า
แล้วแล้วคุณรู้ได้ไงว่าไหนมันต้องใส่เยอะกว่า
เออคุณรู้ได้ไง
ผมก็แค่เดาไง
อ่าคุณลอง
อ่าผมผมคิด
แต่ผมรู้แน่ๆถ้าคุณไม่แกะมันก็เทไม่ได้
พี่ผมคิดว่านะ
งั้นคุณต้องแพ้
ฮะ
ฮะ เอาคุณครับแค่ผมแกะแค่แกะยังยากเลยตอนนี้
โอ้ ย โอ้ย
โอ้ย อันนี้พี่ฉีดเชฟ จบเละ โอ้ โห
เฮ้ย
ใส่ไปเยอะเลย
เพื่อน
ก็เอา อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาเซนพี่ว่าเอาเซนหน้ามันนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแบบนี้
ว่าหน้ามันนะเนี่ย
เออ ละ โอ้โห
อุ้ยเละอะ
โอ้เดี๋ยว เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
มันจะทำได้วะ
ได้เชื่อผมดิ
กูว่ามันพ้นช้อนที่ตัวงอ
ห้าสิบคนแล้วมั้งอันเนี่ย
ไปไปยาวยาว
เอ้ยอันนี้อันนี้มันแค่สี่สิบกรัมเหรอ
ไหลยาวไหลยาวไหลยาว
ว้าว
ต่อไปเราเอาน้ำตาลมา
เฮ้ยใช่ใช่ออนเซนใช่ใช่พี่พี่เริ่มจำได้แล้วแต่พี่ไม่เคยทำนะ
ใช่น้ำตาลเหรอวะสรุปเป็นชูรสนะ
ใช่
ชิมชิมเลย
นะ
น้ำตาลน้ำตาลละ
มันปากหวานแล้วเนี่ย
ไม่อาจได้แบบไม่ต้องเติมต่อ
จะบอกว่าคำใบ้คือแป้งเขาจะออก
เหนียวเหนียว
หวานหวานเค็มๆมันๆ
อ๋อจัดไปเค็ม
แล้วก็กะทิเนี่ยก็คือจะออก
พอพอพอ ครับ
กะทิจะออกเค็มนิดนึง
ยายไม่รับทำไง ฮัลโหลยาย
เฮ้ยยายรับแล้ว
เย่รอดตาย
ยายต้อมทำอะไรอยู่
โอ้ยทำอะไรยายกำลังนั่ง คิดอะไร
ยาย อันนี้อันนี้คือเชร์อัดรายการตอนนี้ยายอยู่ในรายการคุยครัวแตกนะยายนะ อ่าตอนเนี้ยเขาให้เชทำขนมครกซึ่งเชไม่รู้ว่าทำไง ขนมครกขนมครกทำไงอ่ะนี่ความหวังสุดท้ายของเชแล้วนะ
ให้ทำขนมครก
เนี่ยในอัดรายการเลยกล้องเต็มเลยน่ะ
เหรอเออยายก็เปิดดูไม่เป็นเนี่ย
อ้าว
ไอ้มึงก็ทำกะทิแยก
คือ
กูรู้แหละ
ช่วยช่วยช่วย
ใช่เหรอ
เออ
กะทิใส่เกลือเหรอ
เนอะ
ยังไม่หมดยังไม่ลงเลย อ๋อ เค็มปะ
นัวๆมันๆอ่ะ
เราต้องใส่ใส่เกลือ
ก็ต้องใส่เท่าไหร่วะ
มันลองแซ่บๆเลยพี่ลองชิมดิ กินได้แซ่บๆเลยอ่ะ
เออต้องแบบตอนมะพร้าว
อืม
แต่มันไม่เค็มเลย
น่ะงั้นไป
พอยังพอแล้วพอแล้วโอ้ย ไม่แต่พวกคุณลืมแล้วเพราะว่าในนี้ก็ใส่เกลือไปแล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็ใส่อันนี้เพิ่มไปไงพี่งั้นเราเอาผสมกันเลยจบทีเดียว ให้มันออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเติมน้ำให้มันหายหนืดหายเหนียว
มันจะกินได้เหรอวะ
กินได้เชื่อผม ผมไม่สนใจละ เมื่อเราจะทำเรา
แป๊บแป๊บแป๊บ
เออ
ชิมชิมก่อนชิมก่อน
ชิมก่อนชิมชิม เขาเอากระเทียมนะครับทีมงานครับ
ตัวช่วยต่อไป
คือ
ขนมครกอ่ะมันจะมีสอง layer
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่
อะไรกูโอ้โหกูผสมแป้งไปแล้วทีมงาน
เอ้า
เตียนเกิน เดี๋ยวมาสเตอร์เชฟจัดการให้
ไม่ว่าใช่ไหมกูบอกมึงเอง ผมยังเอ้ยพอแล้วป้าน
เฮ้ยพี่พี่พี่เอาเอา
มีคนไข่ เฮ้ยเซนเละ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 แล้วเซน
เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่
มี continue
สักทีอะ
ไปชิม
น้ำตาลเหรอ
ได้แล้ว
โอ้น้ำตาลเหรออย่างที่ว่านะ
เค็มไปนิดนึง
ไม่นิดอะดูจากการใส่ละ
กะทิใส่น้ำตาลได้เหรอวะ
เละจัดเลยใส่ได้
สูตรไหนเนี่ย
ไปเสร็จแล้วบ้าง
ตอนนี้มีกะทิ
ไม่มีเลย
อ่ะกะทิเสร็จแล้วหนึ่งอ่ะต่อไปอะไร
เป็นกะทิอร่อยจัดชิมดิ
อยากชิมเลยอร่อยใช่เนี่ย
อร่อยอร่อยจริง
อะไร ต้นหอมผักชีหั่นไงวะ
เอาเพื่อน
หั่นแบบซอยๆอ่ะ
จุดไฟ
อืม ฮะใช่เหรอคืออะไรเนี่ย
จุดไฟ
ฮะ จริงเหรอ
อ่าเนี่ยถ่านเหรอ
มึงเอามาเยอะๆดิเมื่อไหร่มึงจะได้วะ
จริง แต่งเสร็จเลย
มันหั่นต้นหอมอยู่นะ
เจกำลังหั่นเลยใช่
เชแล้วเมื่อไหร่อ่ะแบบเนี้ย
อยู่ที่มา
มึงไม่หยิบมาเยอะๆวะ
เฮ้ยพี่กำลังเครียดเครียดอยู่
จุดไฟ
จุดไงอ่ะ
ถ่านอยู่ไหน
นี่
ข้างล่างไม่ต้อง
เออ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เราก็จุดเหรอ
ถ่านถ่านถ่าน
ต้องเอาน้ำมันราดวะ
เอาน้ำมันราดทำไมอ่ะ
ไม่คือคือเราอ่ะคือคือผมอะเคยเห็นรายการอ่ะพวกเอาตัวรอดเขาใช้น้ำมันไง น้ำพริกกับทิชชู่
พอยัง อีกสักก้อนหนึ่งเออมา
ทำไมไม่ดึงเชือกออกมาตรงๆ
เออว่ะ
อุตส่าห์ตั้งให้ดีก็ไปวางครับ
อืม
ได้ละ ผมว่าได้ละ กดสุดแสบแสบ
Two hours later.
เอาละทุกคนก็เราได้ทำเครื่อง
หมูยอ
หมูยอก็แย่แล้วเผือก
เผือกเผือก
นะแล้วก็เอาเอาตอนนี้ต่อติดแล้วทุกคน
เราก็ตั้งน้ำนะครับ
ก่อนพี่ดิวบอกว่าข้าวโพดจะสุกง่ายก็เอาข้าวโพดใส่ไปก่อน
เออได้
เราเชื่อพี่ดิวไว้ ใส่พักดีกว่า
ฮะ
จับไปเลยเหรอ
ไม่ ผึ่งเฉยๆไม่มีความร้อนเลย
น้ำเดือดแล้วด้วย
กว่าจะเดือด
ด่าตั้งนาน
ไม่ได้ไม่ได้จุดไฟจุดไฟ
ลองตอนนี้เราได้ข้าวโพด
เอาข้าวโพดขึ้นแล้วก็เผือกลงนะครับ
ใช่ครับเราประเด็นคือเราจะเอาขึ้นยังไง
นี่
ที่มาขอขอขอที่ตักอ่ะมีตะแกรงอ๋อ
จะร่วงเปล่า
โอ้ โอ้ เสียงนี้ขอโทษ ต่อไปเอามาจอนแล้วก็เอามาเผือกต้ม
เดี๋ยวก็ได้นะผมว่าไม่น่าใช่
มันกระเด็น
ร้อนเลยเท้าอ่ะ
อันนี้คือทำความสะอาดเผือกก่อนใช่ไหมพี่
ก็เป็น
เผือกสะอาดก่อน
เนาะขั้นตอนต่อไป
ก็หั่นแต่ว่า มันร้อนอยู่ปะ
นี่เนาะ ไม่น่า
อีกนิดนึง
มีต้องชิม
กลางไงดูคุณบอกว่า วางบนเขียงป่ะ
เอา
ยกเลยยกเลย
เอาดิ
ยกเลยเดี๋ยวผ้าไหมยกเลย
เอาน้องอ่ะ
ตอนนี้ต้องปูผ้าเอา
ระวังบนพื้นไม่จบ
ไม่ต้อง ไม้ได้
ได้เหรอมันจะไม่ได้เหรอวะ
มันต้องให้ได้ไง
เอาละทุกคนกระทะขนมครกก็ได้มา
ของก่อนครับ
ช้อนนี่ครับ
กระทะเรามาแล้วครับ
ยาวช้อนยาว
ครับตอนนี้เราถึงขั้นตอนที่ โอ้โห
โห
โอ้โห
อีทได้ใช่ไหม
มันอีได้ใช่ไหม
อะไรถูกใจแล้วกันไหม
ของจริงอ่ะเนี่ย
ไหลของสกปรกให้สิบที เฮ้ย
ยังไม่มีอะไรเลย
เดือดเดือดเดือด เห็นไหมความเป็นไปได้เว้ยเพื่อน
จริงจัง
โอ้ยเซน
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเอาอุ้ย
เอาเจน
ผมบอกแล้วเป็นเองเลย
พี่บอกแล้วนะว่ามันเยอะเกิน
นี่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 พอพอแค่นี้กัน
โหมันไม่เป็นแอ่งอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้
อันนี้ไม่ใช่จริงๆ
ไม่มันใช่
ไม่ใช่เคยดูเคยดู
ทำเคย
ดู เอาเลย
โอ้ย
ว่าไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ ไม่ใช่มันใช่ แต่ว่ากูจะลองแค่แป้งไง
กูว่ากูว่าไม่ใช่หรอ
น้ำมันเยอะเกิน น้ำมันเยอะเกินแบบ เฮ้ย
เหลืองๆนี่คือน้ำมันใช่ไหมเต่าใช่ไหม
พอแล้วเจ๊พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอ โรยเกลือโรยเกลือ เห็นไหมพี่ดิวเห็นแล้วชื่นใจละ
ไม่ไม่เรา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 ต้องใส่เป็นจุดจุดบ่อบ่อไป
เรื่องเป็นไปได้เหรอเพื่อน
ต้องใส่เป็นจุดบ่อบ่อไป
ตรงไหน
บอกว่าต้องใส่เป็นจุดบ่อบ่อไปพี่
เออหน้ามันเซนกินไม่ได้อยู่แล้วเราก็เอาให้ฮาไป
Two hours later.
เออตรงอ่ะ กูว่าแป้งมันหนืดไปว่ะ
คือเราควรใจเย็นๆนะจ๊ะแล้วคือเรารอให้ตรงนี้มันในนี่ก่อน
มันกินไม่ได้เว้ย
มันกินได้คือเนื้อเนื้อตรงนี้มันจะสุกยากมันต้องให้ตรงนี้เตรียมเรารอไปสักพักคือ มันเหมือนนึ่งอ่ะมันต้องหาหม้อมาปิดอ่ะให้ความร้อนมันอยู่ข้างในอ่ะ
ก็ไม่ใช่หรอกนะ
บอกบอกรอให้มันในนี่ก่อนรอให้มันในนี่ก่อนเดี๋ยวเขาจะ
รอก็รอเนี่ย
อย่าไปแตะต้องเลยเดี๋ยวมันเละ อ่ะงั้นแบ่งครึ่งเลยเราแบ่งครึ่งของใครของมัน เอาไหมแบ่งครึ่งของใครของมันเดี๋ยวอันนั้นเป็นของผมเองอันนั้นของ
ไม่
พี่เชียร์นะ
ไม่ไม่ไม่ เอาเลย
ไม่ออกแล้วไม่ทำแล้ว
สูตรแป้งอ่ะอยู่ที่อยู่ที่แป้งว่ะ
จับไปเดี๋ยวก็เลย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ผมว่าแป้งหนาวอ่ะ
ไม่
กลิ่นแม่งมาแล้ว กินกินเขากลิ่นไหม้อ่ะ โคตรไหม้อ่ะ พริกได้ยัง
ไม่มีทรงพริกได้เลย
ลองไป มาไปคือเราไปทำกันละ
โอ้ยเอาเอาเอาไม่ใส่
จะรอดไหมเนี่ย
ไม่รอดหรอก
เครื่องหนักจัด
ใครใส่ไว้แล้วโรยเต็มที่เลย
แป้ง
หนืดเกิน
อืม
กูบอกเลยใช่ไหม
แล้วกูบอกเหรอว่ามันมันไม่
นะ
คือทำทำทำไม่เป็นจริง
กูบอกแล้วแป้งมันหนืดเกิน
ก็ใช่กูก็บอกเลยเกิน
ๆโพชา
โอ้โห
มันกินไม่ได้
โอเคจบรายการแค่นี้
Two hours later.
ตอนนี้เราได้ทำแป้งเสร็จแล้วตอนนี้เราจะมาลง แน่นอนว่าเราทำถูกแล้วเพราะว่าเราลอง simple เมื่อกี้ได้อยู่
แต่เราเมื่อกี้คือ
พริกสองเหรอ
แล้วค่อยๆหยอดไป
โอ้โห
นี่
ลองสามอันก่อนเชื่อกู ผมอยากกินในนี้ ผมชอบกินต้นหอมมากนะครับทุกคน พอพอพอ อันนี้อันนี้ขอขอแค่ต้นหอมพอเพราะอยากกินต้นหอม ผมได้ความรู้มาว่า สมมติถ้าเอาแป้งมันจะสุกเนี่ยข้างๆมันจะเริ่มใส มันเกิดเหตุพลาดเซคือแป้งเราอ่ะ มันข้นไปเว้ย ผมได้ละลายมาละ
แล้วก็เราก็รู้เท่าไม่ถึงการทุกคน
เฮ้ย
อร่อยเลยนะ
ใส่ยาเลย
ใช่อร่อยเลย
ให้วัวกินเหรอ
ข้างหลังที่มันหายหายไปเป็นรูนี่คือเชเด็ดมาใส่เหรอ
อืม เนี่ยลองดูไหมอาใส่ไปเลยนะ
พี่ริวเชเด็ดใบไม้หน้าบ้านพี่ริวมาใส่มาน้องไปแล้ว
แล้วอีพีคนผมจะไปด้วยนะปะ เขาไปปวดน่ะพี่คุณอ่ะ
คุณเห็นนี่
ทางทางเปิดกี่
เฮ้ยใส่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 ตรงนี้ด้วย
อ่า
เออแบบนั้นแหละอ่า
เหรอ
ถ้าคุยกับเขาใช้กะทิกันเนาะ
เขาเขาเรียกว่าสไตล์ใหม่พี่พี่พี่
ทาทาโกยากิไทย
สไตล์ฉันทำไมอะน้องผม
ฮะ
เอาละเอาละเข้ากันไปทั้งหมดแล้วอ้าวเอาไปไปกันทั้งหมดอ้าว
นัวจัด
อร่อยจังโอเคเราขอตัดจบรายการเพียงเท่านี้
ยัง
เอา
เฮ้ย ไม่เขาจะเก็บไปอินเสิร์ตแล้วเอ้า
โอ้โห
อ๋อเหรอ CHECHIN อ่ะ
เร็วเก็บทีมงานนี่หน่อยดิ
ให้มันกินพอ
กินของกินหมดผมทำเดียวนะไม่เก็บกินหมดเลยไม่ได้อินเสิร์ตเลย
ข้าวโพดนะ
ไอ้ซีโอ้โห
พี่ใจเย็นผมยังมีให้พี่เอาให้ไปก่อน
โอ้โหกูนั่งทำตั้งนานโอ้โหแล้วยังไม่ได้อินเสิร์ตเลย เชี่ยไม่ทำใหม่โอ้ยเหี้ยแต่กระทะแม่งก็ไม่ดีเมื่อก่อน
ทาโกยากิ นี่ทาโกเฮ้ย ทาโกทาโกทาโก
สำหรับพวกเราสามคนเนี่ยก็ภารกิจขนมครกก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเรียกว่า
นี่ครับ
เนี่ยฮะ เป็นไงน่ากินไหมครับทุกคน
อันนี้สวยเลย
ฝากติดตามรายการคุยครัวแตกนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ